สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ปอนจะพามาดูนะครับ เป็นรถบรรทุก หก ล้อขนาดใหญ่นะครับ เรากำลังจะเตรียมส่งมอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เหมือนเดิมครับปอนอยู่ที่ ISUZU นครหลวงสาขาพระรามสองนะครับ ยังไงฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ISUZU นครหลวงซุปเปอร์ทรัคนะครับ ใครยังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้รุ่นที่จะพามาดูนะครับ จะเป็นรถ หก ล้อนะครับ ขนาดใหญ่หรือชื่อรุ่นว่า FTR สองสี่ศูนย์ นะครับ คันนี้ต้องบอกว่าคันข้างหลังผมนี่เลย คันใหญ่มากนะครับ เจ้าคันนี้ FTR สองสี่ศูนย์ ต้องบอกว่าเป็นโฉมโมเดลใหม่ละที่มีการ model change พัฒนาหน้าตาใหม่ขึ้นมานะครับ อย่างคันนี้ต้องบอกก่อนว่าน้ำหนักนะครับบรรทุกรวมนะครับอยู่ที่ สิบห้า ตันนะครับ ก็คือรถรวมตู้รวมของนะครับ ตามขนส่งเลยตามสเปคนะครับ FTR สองสี่ศูนย์ คือ สองร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับอ่าตัวนี้ต้องบอกว่าพละกำลังนะครับเหลือเหลือๆเลยครับ แล้วก็เรื่องน้ำหนักบรรทุกรับได้สบาย ส่วนเรื่องเกียร์นะครับ เกียร์ตัวนี้จะใช้เกียร์ เอ็ม แซด ดับเบิลยู หก พี ซึ่งเป็นเกียร์ของรถ สิบ ล้อนำมาใส่ในรุ่นนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการบรรทุกพละกำลังหายห่วงครับ คันนี้รับไหวอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวปอนจะพามารีวิวง่ายๆนะครับ ว่าคันนี้หน้าตาเป็นยังไงแล้วการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับคันนี้กระจังหน้านะครับเป็น matte silver แบบนี้เลยนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับด้านหน้านะครับ อันนี้จริงๆจะมี daylight อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับอยู่ด้านหน้า ตัวนี้เราใส่ชุดสเกิร์ตหน้าเต็มให้ด้วยนะครับ แล้วก็หมวกใหญ่มีการ wrap สีนะครับ อันนี้ลูกค้า request ขอเป็นสีส้ม ถ้าใครอยากได้สีอะไรจัดให้เลยครับ request มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวแอบแง้มๆดูด้านข้างนิดนึง หลายๆคนมองโอ้โหทำไมคันนี้ตู้ใหญ่จังแล้วตู้เนี่ยกี่ประตูเนี่ยเปิดออกเห็นไหมครับ ต้องบอกว่าคันนี้นะครับจะเป็นหกล้อตู้สิบบานนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเปิดออกรอบด้านเลย แล้วเปิดออกครับ กว้างขนาดไหนเดี๋ยวพาไปดูแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ เรามีกันมอไซค์ด้านข้างให้นะครับ สังเกตเห็นว่าเมื่อกี้ที่บอกไปว่าด้านหน้าเนี่ยสเกิร์ตมี wrap สีส้มด้วยใช่ไหมครับหมวกเก๋งนะครับ ขอบตู้ชายตู้ด้านบน wrap ให้ทั้งหมดนะครับ เข้าคอนเซปต์เลย ไปที่ไหนนะครับ สังเกตได้เห็นเลยว่าเป็นรถลูกค้าแน่นอนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกันก่อนดีกว่าพี่โอ๋ป่ะเชิญเลยครับ โอ้ยตู้ใหญ่มากเลยนะครับ อย่าง FTR นะครับ เรามีช่วงความยาวทั้งหมด ห้า ช่วงความยาวนะครับ อย่างตัวนี้จะเป็นเกือบยาวที่สุดละ ตัวนี้จะเป็นตัวเจ็ดเมตรหกสิบนะครับ ตัวความยาว อ่าอันนี้ด้านท้ายนะครับ ตัวอู่นะครับ ตู้ตัวนี้เราใส่นะครับ ตู้สี่ประตูแบบนี้เลยนี่มีชื่อบริษัทลูกค้าด้วยนะครับ ด้านในนะครับมีแผ่นกันลื่นนะครับ แผ่นเหล็กกันลื่นให้ด้วย ไฟนะครับเป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟเบรกนะครับ ไฟถอยจัดให้ครบเลย เดี๋ยวมาดูด้านในกันดีกว่า มีเปิดตู้รอไว้ละ ด้านในจะกว้างขนาดไหน มาดูกันครับ ตัดไว้พี่ อ่ะ โอ้โห ใหญ่มาก อันนี้ด้านในนะครับ จะเห็นได้ว่ากว้างมาก อย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับ คือความยาวตัวแชสซีอ่ะมันเจ็ดเมตรหกสิบใช่ไหมครับ แต่ว่าพอความยาวด้านในจริงๆแล้วอ่ะอาจจะเหลืออยู่ที่อ่าเจ็ดเมตรห้าสิบเนาะ มันก็จะมีระยะกันชนด้านท้ายอีกประมาณสิบเซนแล้วก็ระยะผนังตู้นะครับ ตัวนี้ตู้อ่ะเราจะเปิดเปิดได้หมดเลยนะครับ แต่นี้เราเปิดด้านข้างให้ดู มาเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันดีกว่า เดี๋ยวปอนพาดู อย่างตัวพื้นนะครับ พื้นเนี่ยเรามีฮุกรัดของนะครับ ใส่ให้ลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าอย่างระยะน่าจะเว้นประมาณอย่างละเมตรนะครับ อย่างตัวนี้ฮุกเราจะใส่อยู่ที่ข้างละหกจุดนะครับ ที่พื้น รวมมีถึงการกระแทกนะครับ ด้านหน้า แล้วก็จะสังเกตนะครับ ด้านหน้าอ่ะเดี๋ยวพาดูด้านหน้าหนึ่งโปหน้านะครับ เราจะเป็นเหล็กพับลอนนะครับ แล้วก็มีการกระแทกนะครับ มีคานเหล็กขวางให้ด้วย เพิ่มความแข็งแรงนะครับอ่าผนังตู้ด้านในอ่านี่ผนังตู้ด้านในมีการมีการอ่ากันลื่นนะครับ มีแผ่นเลสติดให้ด้วยนะครับ เวลาวางของกันของสไลด์ไปมานะครับ ติดตั้งให้ด้วยโอเค แล้วก็ด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะมีเป็นเหล็กปั๊มลอนเหมือนกัน แล้วก็จะมีคานให้ด้วยเพิ่มความแข็งแรงนะครับ เวลาเราวางสินค้านะครับ ไฟในตู้เป็น แอล อี ดี ให้ทั้งหมดนะครับ ก็ประมาณ สาม จุดที่เราติดตั้งให้นะครับ โอเค ก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าสเปคเนี่ยครับเหมาะสำหรับแบบโลจิสติกการขนส่งได้ทุกรูปแบบเลยนะครับ ใครต้องการรถไปวิ่งงานนะครับ ขนส่งนะครับ ได้ทั้งหมดเนาะคันนี้จริงๆแล้วเรารอส่งมอบเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครอยากได้สเปคนอกเหนือจากนี้นะครับ อยากจะได้ตู้เปิดท้ายอย่างเดียว ไม่ต้องเปิดรอบด้าน ก็ปอนจัดให้ได้เหมือนกันนะครับ ยังไงเดี๋ยวปอนฝากเบอร์ติดต่อไว้นะครับ ส่วนเรื่องแคมเปญโปรโมชั่นนะครับ อย่างคันเนี้ยจริงๆโอ้โหถ้าหกล้อเนี่ยเราบางทีออกรถน่าจะเป็นหลายแสนเลยเนาะแต่อย่างคันนี้นะครับเราใช้โปรใช้เงินออกรถอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท แต่งให้แบบนี้เลยนะครับ ครบชุดนะครับ เดี๋ยวทวนให้อีกรอบ สเกิร์ตใหญ่นะครับ หมวกใหญ่กันกระแทกภายในตู้นะครับ แรปสีตู้สี่ประตูให้แบบนี้เลยนะครับ ยังไงใครสนใจนะครับ คอมเมนต์บอกได้เลย เดี๋ยวยังไงมีเจ้าที่ติดต่อกลับไป วันนี้ปอนฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ISUZU นครหลวงซุปเปอร์ทรัคนะครับ ไปแล้วครับ